จริงๆมันมีข่าวออกมาสักระยะหนึ่งแล้วว่าจะมีการประกาศข้อกำหนดว่าด้วยขั้นตอนการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวกับความการปกครองสำหรับหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติแต่ว่ามีการลงนามไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงค่ะซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีเจ็ดบทหนึ่งร้อยสี่สิบมาตราเราอาจจะพูดกันไม่หมดในวันนี้เนาะแต่ว่ามีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้ก็คือว่าดีเดย์ในหนึ่งกรกฎาคมนี้
ครับ
แล้วก็มาตราที่สำคัญที่สุดที่คิดว่าเราควรจะรู้กันก็คือมาตรา สี่สิบ เขามีการออกมาระบุว่าหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยจะสามารถดำเนินการตรวจอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั่นหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะมีมือถือแล็ปท็อปเอ่อ device อะไรต่างๆที่คุณสามารถส่งผ่านข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะตรวจคุณได้
อือฮึ
ซึ่งเอ่ออันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าแปลแปลมันจะมีสองมุมคือแม้กระทั่งคนจีนเองแปลออกมาเนี่ยก็ยังมีบอกว่าอาจจะต้องได้รับการอนุมัติจากผู้รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องก่อนเพื่อออกหนังสือในการแจ้งการตรวจสอบแต่ว่ามันจะมีแต่ออกมาก็คือว่าในกรณีที่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินจำเป็นแบบเร่งด่วนคนนี้กำลังอาจจะเดินทางออกนอกประเทศแล้วหรือคนนี้เป็นจุดเป้าแบบชี้แล้วอะไรเงี้ยก็สามารถให้เจ้าหน้าที่เนี่ยบังคับใช้กฎหมายแต่ไม่ได้หมายความว่าคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นอาจารย์เจตคุณลิซ่าเดินเดินอยู่แล้วแบบ
ครับ
คนเดียวพุ่งเข้าไปแล้วแบบขอตรวจมือถือหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ทำความเข้าใจนะคะอันเนี้ยอันเนี้ยอาจจะอาจจะไม่ได้เพราะว่าในในข้อกฎหมายที่แปลมาเนี่ยระบุว่าอย่างน้อยนะคะต้องมีเจ้าหน้าที่สองคนในการแสดงบัตรตำรวจเข้าตรวจสอบไม่ว่า
อืมค่ะ อือฮึ
ครับ
จะเป็นการส่งข้อความอีเมลกลุ่มสนทนาในแอปพลิเคชันต่างๆรวมถึงแอปพลิเคชันคือไม่ใช่เฉพาะบทสนทนาแล้วนะก็คือหมายถึงว่าแอปพลิเคชันต่างๆที่อาจจะเป็นที่เขามองว่าเป็นภัยกับความมั่นคงของเขาซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าการเดินทางมาในประเทศจีนเนี่ยเอ่อจริงๆแล้ว วี พี เอ็น ก็ถือว่าผิดกฎหมาย
อืม
ค่ะ
แล้วก็ในในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชัน
ใช่
Facebook ไลน์ Instagram อะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วเขาก็ก็ไม่ได้ไม่ได้อนุญาตสักทีเดียวแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาด้วยความที่จีนเองก็เปิดค่อนข้างเร็วแล้วก็เปิดค่อนข้างมากเขาไม่ได้ฟรีวีซ่ากับเราประเทศเดียวเขาฟรีวีซ่ากับประเทศจำนวนมากทีเดียวแล้วทำให้ในช่วงนี้เนี่ยคนต่างชาติก็เริ่มเข้ามากระทรวงความมั่นคงของจีนก็มองว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอยู่เนืองๆอยู่แล้วทั้งคนจีนเองที่อยู่ในประเทศรวมถึงคนต่างชาติที่เดินทางเข้ามาที่อาจจะทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับความมั่นคงรั่วไหลก็เลยคิด
ครับ
อือฮึ
ว่าโอเคก็จะออกกฎหมายฉบับนี้มาแล้วก็แน่นอนว่าหนึ่งกรกฎาคมก็เริ่มใช้ซึ่งเอ่อหลายฝ่ายก็มองค่ะว่ากฎหมายฉบับใหม่เนี้ยแม้ว่าจะต้องในความเป็นจริงพอแปลออกมาแล้วอาจจะต้องบอกว่า ก็อาจจะต้องมีการอนุมัติจากผู้เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีช่องโหว่อย่างที่เล่าไปว่ามันมีคำว่าแต่ก็คือว่าเอ่อเป็นการเปิดช่องให้กับตำรวจเนี่ยสามารถเข้าตรวจค้นประชาชนโดยที่อาจจะไม่ต้องมีหมายมีอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถเข้าตรวจค้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็มีความ
อือฮึ
คือหมายถึงว่าคนจีนนะก็ก็มีมีเสียงบ่นออกมาแต่พอถามคนจีนบางคนเขาก็บอกว่าไม่นะมันก็ดีแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาข่าวในประเทศเองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเอ่อพวกที่มาสืบความลับพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นำส่งความลับออกไปนอกประเทศอะไรเงี้ยมันก็มันก็มีแสงออกมีเสียงที่แตกออกเป็นสองส่วนซึ่งเอ่อเขาก็มีการออกมาพูดถึงในสื่อของต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่รัฐบาลจีนทำน่าจะเป็นการลดการรั่วไหลของข้อมูลแล้วก็เขามองว่าในขณะที่จีนเองเปิดมากขึ้นแต่ว่าบางอย่างเนี่ยก็เหมือนกับปิดให้แคบลงเพราะว่าเรื่องของความมั่นคงเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนเรื่องของการก่อการร้ายอะไรอย่างเงี้ยคือแน่นอนว่าพอเปิดแล้วมันก็จะต้องมีการควบคุมอย่างเข้มงวดแล้วก็นี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีการควบคุมแบบจีนหลายคนก็ถามเข้ามาค่ะว่าเอ๊ะถ้าเสียงบ่นของคนจีนอะไรเงี้ยคนจีนจะไม่ไม่บ่นเลยเหรอคือพอคนที่อ่านเหมือนกับเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เข้าไปอ่านในข่าวที่มันแบบอืมต้องละเอียดแตกฉานจริงๆนักข่าวเองแม้กระทั่งดิฉันเองเนี่ยพอเวลาไปอ่านเนี่ยบางอย่างก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจมากว่าเอ๊ะอันเนี้ยเขาต้องการสื่อสารอะไรแต่ว่าสิ่งหนึ่งอ่ะพอเราอ่านเสร็จปุ๊บอ่ะเรารู้สึกแล้วว่าเอ๊ะสิทธิของเราเนี่ยจากเดิมเนี่ยช่องเนี่ยมันก็แคบอยู่แล้วใช่ไหมต่อไปนี้เนี่ยพอเราเดินตามท้องถนนเขาจะมาตรวจเอ่อมือถือเราหรือเปล่าหรือว่าหลายคนที่บอกว่าพอเดินทางจากต่างประเทศมาเนี่ยพอถึงสนามบินตรวจเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยมีเอาเอาออกมาดูมี device กี่เครื่องเข้ามาดูซิว่าข้างในมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง แม้กระทั่งชีวิตประจำวันของเราเนี่ย
ครับ
เวลาที่อาจารย์เจตคุณลิซ่าเคยไหมนั่งทานข้าวอยู่แล้วแบบเพื่อนข้างๆชะโงกมาดูว่าเราพิมพ์ข้อความอะไรเรายังรู้สึกว่าเออมันมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่าแต่ว่าในขณะที่พออย่างเงี้ยอันไหนเอามือถือมาดูซิส่งข้อความคุยกับใครมีรูปอะไรบ้างอะไรเงี้ยเออก็มีมีเสียงเออบ่นออกมาเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเป็นการเอ่ออาจจะละเมิด
อืม
ครับ
สิทธิมนุษยชนหรือเปล่าแต่ต้องบอกอย่างหนึ่งค่ะว่าจริงๆในจีนเองเนี่ยเอ่อมันก็อาจจะมีความ จะจะพูดว่าเคยชินไหมก็คือเขาอยู่กับสิ่งนี้มาเป็นระยะเวลายาวนาน
อยู่แบบนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับครับ
ใช่ดังนั้นก็จะมีคนจีนส่วนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่าอ๋อก็ มันก็มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วล่ะแต่คนที่อาจจะเซนซิทีฟมากๆก็คือหนึ่งคนต่างชาติและสองก็คือคนที่อาจจะเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ยคราวนี้หลายคนก็ดิฉันเห็นเลยว่าพอมันมีหลายแพลตฟอร์มใช่ไหมก็มีการพูดถึงว่าโอ้ต่อไปไปจีนนะแบบมือถือก็เอาไว้ที่บ้านเลยไม่ไม่ต้องเอาไปซื้อเครื่องใหม่เลยอะไรเงี้ยดิฉันเห็นข้อความเหล่านี้เยอะ
ค่ะ อืม
อืม
มากแต่ในความเป็นจริงค่ะคือถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเดินทางมาท่องเที่ยวจริงๆคุณเดินทางมาเพื่อการประกอบธุรกิจอะไรก็คือคุณมีความบริสุทธิ์ใจอ่ะก็เขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรหรอกคือคืออันนี้ยังไม่เริ่มหนึ่งกรกฎาคมคือยังไม่เห็นนะแต่เท่าที่ประสบการณ์ที่เคยอยู่มาเพราะว่าในช่วงโควิดถ้าทั้งสองท่านคุณฟังจำได้มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่มีการประท้วงถูกไหมคะดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เอ่อไปที่สถานีรถไฟแล้วเขาก็ขอดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็แค่ดูอ่ะเขาก็ดูว่าโอเคในเครื่องมีแอปพลิเคชันอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งถ้าคุณไม่ได้มีเจตนาที่จะมุ่งร้ายต่อประเทศเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะเป็นภัยต่อความมั่นคงอะไรเงี้ยหนึ่งก็คือเขาก็อาจจะไม่ตรวจเลยหรือว่าที่สนามบินถ้าเกิดคุณโชคดีหน่อยคุณอาจก็จะเป็นคนที่เขาโดนสุ่มแต่ในกรณีที่ว่าถ้าคุณเป็น
ครับ
target target อาจจะพูดถึงในเรื่องของความมั่นคงแล้วก็ตอนนี้เนี่ยดิฉันได้ยินมาว่าคนไทยจากทางหลายๆสนามบินที่ไม่ใช่ปักกิ่งนะคะก็ถูกตรวจมือถือเยอะขึ้นถูกตรวจสอบมากขึ้นเพราะว่าด้วยความที่พอเราฟรีวีซ่าเราเนี่ยวัตถุประสงค์ในการเข้ามาเนี่ยจริงๆเขามีให้แค่สามอย่างก็คือหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวไม่เกินสามสิบวัน
ครับ
ค่ะ
สองอาจจะเยี่ยมญาติและสามก็คือว่าการมาประชุมการมาทำธุรกิจที่ไม่ได้มีเอ่อเม็ดเงินอะไรที่แบบคือไม่ใช่เอ่อวีซ่าธุรกิจอะแต่พอพอมาพอเปิดมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีบางส่วนซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องสารภาพว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คืออาจจะมีคนที่แบบเข้ามาลักลอบทำงานมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นน่ะมันก็หลายพื้นที่พอมันมีข้อมูลอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วเราเปิดมาตั้งแต่เอ่อหลายเดือนละมันก็จะมีคนที่แบบอาจจะลักลอบเข้ามาถ้าชัวร์เขาอาจจะตรวจเข้มบ้างอันนี้ก็จะต้องให้อภัยเขาสักนิดนึงเพราะว่าตามรายงานจากที่ได้รับทราบมาก็คือมีจริงๆมี
ครับ ครับ
อือฮึ
คนที่เข้ามาแบบลักลอบทำงานมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าดิฉันเชื่อว่าโดยส่วนใหญ่แล้วตรวจคนเข้าเมืองของจีนเองเขาก็เป็นมิตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเขาจะค่อนข้างไม่มีปัญหาเลยนอกจากในกรณีที่ว่าเขารู้สึกว่าเออคุณน่าสงสัยจริงๆหรือว่าเป็นกรณีที่แบบ มันมีการชี้เป้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าเอ่อไอเรื่องของที่บอกว่ามาจีนโอ้อันเนี้ยน่ากลัวเราต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่อะไรเงี้ยก็คือไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นแบบนั้นแต่ว่าคิดว่าเออมันก็จะมีอะไรบางอย่างเช่นมันจะมีแอปพลิเคชันบางตัวที่เราสามารถใช้ในประเทศไทยได้แต่ว่าพอมาถึงที่จีนแต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ลบนะคะคือแนะนำว่าให้อธิบายเขาว่าโอเคเราเป็นนักท่องเที่ยวนะและอันเนี้ยเราก็คือใช้อยู่ในประเทศเราแต่ถ้าสมมุติว่าเขาต้องการจะตรวจดูก็
ค่ะ
แสดงความบริสุทธิ์ใจก็คือให้เขาตรวจดูไปเลยในขณะเดียวกันค่ะถ้าสมมติว่า
ครับ
อันนี้คือที่ผ่านมานะ อันนี้ก็คือยังไม่ เพราะว่าหนึ่งกรกฎาคมนี้ไม่เกิด แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าสมมติว่ามีในเรื่องของการตรวจ แล้วก็อาจจะไม่ให้ความร่วมมือ หรือว่าตรวจแล้วพบสิ่งที่น่าสงสัย เรียนเชื่อว่าทั้งสองท่านนะคุณผู้ฟังอยากจะรู้ว่า อ้าว แล้วอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเกิดเจอเขาจะทำยังไง
อ่าโป๊ะเชะ
อือหือ
ก็คือหนึ่งเนี่ย
เออฮะ
ใช่ เขาก็จะควบคุมตัวไปสอบสวนถ้าสมมติว่าสอบแล้วยังไม่ได้เรื่องเนี่ย
ครับ
เขามีสิทธิ์ที่จะควบคุมตัวเราสูงสุดนะคะ ก็คือ สิบห้า วัน
อืม
หรือเขาอาจจะกักบริเวณเรา อันนี้ก็คือ คือในกรณีที่แบบ โอ้โห worst case scenario จริงๆเลยนะ แบบโป๊เชะอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ฉันเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่น่าจะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเงี้ย
ครับ
แต่สิ่งที่อยากจะย้ำก็คือหนึ่งกรกฎาคมถ้าสมมติเขาเข้ามาแล้วเขาขอตรวจแล้วคุณไม่มีอะไรคุณบริสุทธิ์ใจ
ครับ
ก็ให้เขาตรวจเพราะว่าเท่าที่ประสบการณ์เนี่ยเขาก็เลื่อนเลื่อนดูแหละเขาก็เพราะว่าโดยเฉพาะ
อืม
อืม
อย่างนี้ถ้ามันเป็นเป็นบทสนทนาที่เป็นภาษาต่างประเทศแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่อาจจะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของภาษาต่างประเทศจริงจังแต่เขาถูกสั่งมาว่าให้ตรวจหรือว่าตามสถานีรถไฟหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ เขาก็ดูเป็นพิธี
ใช่เขาก็
ค่ะ
ครับ
คือถ้ามันมันไม่ได้มีอะไรที่ที่รุนแรงก็แสดงให้เขาดูแล้วก็ไม่ต้อง
อ่า
อ่าแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่นะคะ
ค่ะเอาเป็นว่า
ครับ
ใช่
ถ้าเราไปเที่ยวจริงๆก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ
ก็ถ้า แค่มาท่องเที่ยวนะ
ครับอ่ะ
อ่ะ
ใช่
วันนี้ก็
ค่ะ
ใช่
คลายความกังวลไปได้เพราะว่าข่าวนี้ผมก็เห็นเหมือนกันแล้วก็เริ่มมีคนที่อ่าตกอกตกใจนะครับก็ขอบคุณนะครับวันนี้ที่คุณโบช่วยมาไขข้อข้องใจนี้นะครับแล้วก็สร้างความกระจ่างนะให้กับหลายๆคนที่อาจจะเตรียมเดินทางไปจีนครับ
ค่ะ